เจ็ดสองแปดโอ้
แปดยังอยู่เห็นไหม
เจ็ดสอง
จ้ะ
โอ้ยไม่ใช่มันจะมาอีกเหรอเห็นไหมสองแปดแปดสองที่พูดเมื่อกี้อ่ะ
แปดแปด
จ้ะ
อันนี้มันเจ็ดสองแปดแต่มันออกแล้วแปดสอง
อันนี้ ค่ะ
เลขนี้เลย
เจ็ดสองแปดนะ
ใส่เลยเด้อ
อ่ะใส่เลยเด้อ
พี่นางว่าแปดยังอยู่เนาะ
ก็แปดยังอยู่แล้วก็ให้ให้กลับมาเป็นสองแปดเพราะว่าแปดสองออกแล้วก็เหลือสองห้าแล้วนี่มันเจ็ดสองแปดดูอ่ะ
ค่ะเอาพี่พูด
อืม
ตอนยังไม่ได้เปิดเนาะเมื่อกี้ลืมลืมถวายเอ็มร้อยปู่เนาะ
<laughs> ใช่
อืมลืมถวาย
อันอ่ะครูจับสิ
พอนึกได้
จับเลย
อืม
ก็ มาถวายทีหลังเนาะพี่เนาะ
เออนึกได้ก็เอามาถวายอันนี้ซื้อเมื่อกี้ตัวเองคนซื้อมา
อ่ะเจ็ดสองแปดอ๋อ
ค่ะ พูดก่อนว่าแปดยังอยู่เนาะ
แปดยังอยู่มันมาจริงๆนะมั้ง
แล้วก็พอจะกลับ พอจะกลับแล้วก็มองอ่าดูว่าเรายังไม่ได้ถวายเอ็มร้อยให้ปู่
ยังยังไม่ครบยังมองอยู่ว่าขาดอะไรก็ตัวเองก็ลังเลลังเลอยู่ว่ามันไม่ยอมเดินออกมัน
แต่
ค่ะ
มันยังมองอยู่ว่ามันยังไม่ยังไม่ครบ
จ้ะ
ด้านในก็ยังเป็นแปดนะสองแปดสี่
เจ็ดสองแปด
เจ็ดสองแปดอีกพ่อ
เจ็ดสองแปด
เจ็ดสองแปด
ก็ถ้ากี่ออยก็ออยรับเคยแม่ถ่ายหลับเตี้ย
โอ้ เจ็ดสองแปดให้รับเนาะ
ก็ ก็กี้ให้กลับแม่มาชวนวันวันวันนั้นน่ะนั่งเห็นแม่แม่บอกว่ามื้อนี้หลับเตี้ยจ้ะนะ
โอ้นั่งสมาธิเห็น
จ้ะ
ก็หลับเตี้ยก็คือ เตี้ยกับเป็ดโนทาเป็ดโนโนตีเคยทาเป็ด
เตียกับเป็ด เป็ดยังอยู่
มันแปดสามแล้วมันก็มา สามแปดหรือไม่ก็แปดสองแล้วเหลือสองแปดตั้งใจว่าใ
อืม
สองแปด
ห้เอาสองแปดแล้วมาเจ็ดสองแปดอีก
ค่ะ
อ๋อ เจ็ดสองแปดโอ้ยัง
โอ้แดงแดงเลยเนาะตัวแดงแดงเลย
ตัวแดงแดงเลยเนาะ
อืม ตั้งไว้ตรงนี้เลยนะไม่ต้องเอาไป
เจ็ดสองแปดเนาะให้เผื่อเผื่อคนเข้ามาขอโชคเนาะพี่เนาะ
อืม
จ้ะ ตั้งไว้นี่แหละ
จะได้โชค จะจะได้โชคกับพี่นาง
ให้ ให้
คุณผู้ชมนะครับนี่เลยนะพี่นาง
อันนี้เลขไป
ร้อย
ฝากเครื่องดื่มเนาะ
อันนี้ตรงตัวแดงๆอันนี้ตัวกลางก็ยังมีแปดอีกมีสองแปดสี่อีก
ก็บอกไปแล้วกลับ
ลงกวน
โอ้สองแปดสี่
ลงกวน
ก็ว่าแปดยังอยู่เนาะ
ต่อไม้
มาเป็ดยังอยู่
เรียกลงกวน
เป็ดยังอยู่ก็นี่เลยเด้อนะครับเนาะเป็ดยังอยู่ก็นี่แหละเจ็ดสองแปด
เจ็ดสองแปดสวยมากเลย
แล้วก็เลขข้างในข้างในเครื่องฟ้าเครื่องดื่มก็
อันนี้ว่าไปก็เป็นเลข
สองแปดสี่
เลขบ้านปู่เจ้ากาดำของปู่
ฮะ
อ๋อปู่เจ้ากระดำเหรอ
ใช่ไหม
แม่นบอก
เมียไหน
โอ้
เลขนี้แหละงวดที่แล้วซื้อเยอะมากเลยเนี่ยเลขเนี้ย
เจ็ดเจ็ดสองแปดนะ
อืม
อืม
อ๋อ
เนี่ยเลขนี้เลยนี่ เน้นๆเลยค่ะ
อย่างนี้เลยเนาะ
เองพูดอยู่เมื่อกี้
โอ
จ้ะ
เอาอ้อม นี่สับเคยเลขแตงเกินงวดผ่านมัวนี้ บ้าน
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
กลับ
ก็ยมสับเคยแม่กีถ่ายหลับเตี้ยมันก็
ฟันแม่กลับบ้าน
เอง แม่กีถ่ายหลับเตี้ยเนี้ยหลับเตี้ยเนี่ยนะ
สองแปด
ก็เวียเกิดเป็ดเนาะยมก็ถ่ายเป็ด
อ๋อ
สองสองเป็ด สามเป็ด
อยู่เลขเก่าให้กลับ อืม มาถึงสะพานที่พี่แนง
หนึ่งศูนย์
ไหน
จะตรงเปียก
เอ้ามาจากไหนเนี่ย
อยู่ตรงนี้ไง
เอ้า ทำไมมาเจอหนึ่งศูนย์อยู่นี่
ก็ไม่รู้อยู่ตรงนี้อีกมั้ง
หนึ่งศูนย์อะไรพี่นาง
หนึ่งศูนย์เฉยๆเจตรง
อ๋อหนึ่งศูนย์
หนึ่ง
กันเจ๊
แต่กล่องกล่องกล่องอะไรกล่องกระเทียมนะกล่อง
ศูนย์ตรงๆเลยไม่ต้อง
กล้องอะไรเนี่ย
ของนักเล่นน่ะ
อืมคือมาวางเห็น
ดวงน้อยไม่รู้หนึ่งเออ
นี่จะฝันนี่แหละ
หนึ่งศูนย์หนึ่งตัวไหน
ก็ในบาทเขาฝันมาบาทลงตรงนี้แหละ
นี่แหละฝันว่าบาทร่วงตรงนี้แหละ
อืมอ่ะ
ก็ยังมีคนมา
ไหน
เนี่ยฝันว่าบาทร่วงตรงนี้เลยจ้ะคือในฝันนะคือ
ต้ม
ในฝัน
เราไม่รู้จ้ะไม่รู้ว่ามีเลข ก็คือ
มาดูก็เห็นเลขเลยตรงนี้
เดินมาก็ ฝันว่าบาทร่วงตรงนี้แล้วก็มีคนยืนอยู่เต็มแล้วทีนี้ก็ เขาก็ให้ไปดูพระพระตายข้างหน้าก็ยืนถามเขาว่า
อืม
เอาแล้วทำไม พระเขาเป็นอะไรถูกฆ่าตายพวกวัยรุ่นฆ่าตายนะ
จ้ะ
จ้ะก็บาทร่วงตรงนี้แหละนี่บาทร่วงอยู่ตรงนี้เลยนี่แหละ
อ๋อตรงนี้เลยเนาะพี่นางเนาะ
จ้ะพอมาถึงจอดรถเราก็มาเจอเลขก็เลยโอ๊ย ก็เลยขนลุกเลยวันนั้น ก็เลยพูดเปรยๆว่า
พี่
สาธุหลวงพ่อขอให้ถูกขอให้ตรงเด้อลูกจะซื้อว่างี้ลูกจะ
อืม
ก็ เข้ามาตรงๆเลยค่ะ
เข้ามาตรงๆเลย เลขนี้เลยใช่ไหม
เลขนี้เลย
เอาก็ดูหน่อยเลข เลขที่จด ที่จริงอยู่ไกลกันมากเลยอำเภอไพรบึงกับ
แต่ตรงนี้เราเป็นทางผ่านบ้านนะเราก็ผ่านตลอดอยู่แต่มันก็ไม่ใช่บ่อย
อืม อ๋อ
จ้ะ
ปีไอเดือนหนึ่งก็ประมาณสองสามครั้ง
อืม
เลขที่จดวันนั้นน่ะที่เรา
ฝัน ใช่ตัวนี้เลยใช่ไหม
ไม่ได้เอามาสมุดนั้น
มัน
แต่แต่สมุดวันนั้นน่าจดไว้หรือเปล่าว่า
ไม่ได้เอามา
ไม่ได้เอามานะ
ดูไหม ได้เอามาไหม
ไม่ได้เอามาแต่ว่าเลขที่จดวันนั้นเดี๋ยวเลข
อันนี้จดเลขสะพาน
เลขสะพานนะ
มันอยู่ในโทรศัพท์อะถ่ายเอาไว้อะเลขวันนั้นอะ
นี่ไงในสายนี่เลย
ไม่ใช่เลขที่เราจดในกระดาษนะ
อ๋อในกระดาน
อ๋อจดในกระดาษอ๋อแต่พี่ถ่ายเอาไว้อยู่ใช่ไหมคะ
ที่ มันอยู่ในเครื่องนั้น
มันอยู่ อีกเครื่องหนึ่ง
อ๋ออยู่อีกเครื่องหนึ่งเริ่มเอามา
อืม
มันหายไปเครื่องนึง
แต่ แต่ก็ฝันเห็นตรงนี้
ฝันเห็น
ตัวเลขกับตัวนี้เลยใช่ไหมตัวเลข
จ้ะ
จ้ะก็ไม่เป็นไร
อะไรบ้างนะเดี๋ยว จ้ะ
ก็
นี่ฮะตัวเลข
วันนั้นก็เขียนไปข้างบนน่ะเป็นศูนย์สามแปด
จ้ะ
แล้วก็ข้างล่างจะเป็นสองห้าสามแปด แล้วก็เขียนเป็นเจ็ดแปดหนึ่งเจ็ดแปดห้าแล้วก็ห้าแปดหนึ่งวันนั้นตัวเลขที่เขียนไว้ในสมุดนะจ๊ะ
อืมจำได้หมดเลยเนาะพี่
ครับ
จำได้เลขตัวเองเนาะเขียนแค่นั้น
เนาะ ค่ะ จ้ะ
<laughs> เลขไม่เยอะจ้ะ
ค่ะ
ครับโอ้วันนี้เอา เอาน้ำแดง
เลขลงมาตามที่หมดเลย
เอาน้ำแดงอะไรเลขออกหมดเลยยังว่าก็ ให้แม่ซื้อสามสามแปดแปดสามสามห้าห้าสามสองห้าห้าสอง ให้แม่ก็ตัดซื้อตัดเล่นเอา
จ้ะ
ตัวเองก็ได้ สองสามห้าด้วย แล้วก็ได้โต๊ดด้วย ได้ล่างได้บน
ค่ะได้ตรงด้วยเนาะ
ได้ตรงด้วยค่ะได้อยู่
ตรงด้วย สองสามห้าด้วย
ได้ได้เลขลอตเตอรี่ด้วยใบหนึ่งเพราะมันออกแปดแปดสามเพราะว่าบาทร่วงก็ว่ามันเป็นเลขล่างวันนั้นก็พูดอยู่ว่าเลขล่าง
ค่ะตอนนั้นที่พี่นางฝันเนาะแล้วก็ตีความฝันก่อนมาเห็นตัวเลขที่สะพานเนาะ
จ้ะ
ตีเป็นศูนย์สามแปดเนาะ
มัน ตีเป็นศูนย์สามแปดไว้แล้วเพราะว่าบาทร่วงที่สะพานเนาะบาทร่วงสเปียนสเปียนกับ
ค่ะ
สเปียน
สามแปดเนี่ยนะ
จ้ะ
อืม
จ้ะก็ตีไว้แล้วว่าสามแปดแล้วก็ลงจากรถมาแบบนี้แล้วก็มาเจออีกแล้วก็เพราะฉะนั้นคนลุกแต่วันนี้ <laughs> คนไม่ลุก
จ้ะ
อ๋อ
ค่ะวันนี้ก็ได้มา
ได้มา
พาแอดมินีเนาะมาดู
จากพามาดูแล้วก็มาไหว้ด้วย
ค่ะมาเส้นไหว้ด้วยเนาะพี่เนาะ
มา
อ่ะไปเส้นไหว้เลยก่อนเนาะ
จ้ะเดี๋ยวเอาน้ำเอาอะไรลงมาไหว้
ไหว้ตรงนี้เลยไหว้
เอาหน่อย ไหว้ตรงนี้เลยนี่
ตรง
ตรงนี้เลยเนาะ
เราตั้งนี้แหละ
นี้แหละเนาะ เพราะว่าเราเห็นตรงนี้เองเนาะพี่เนาะ
ตรงนี้แหละ เห็นตรงนี้เนาะ
ถ้าเรานี่เราตั้งข้างบนนี้ก็ได้ไหม
เออได้ได้เนาะ
แม่นมากเลยกับความฝันของพี่นาง
ก็
หรือว่าด้านข้างๆต้นไม้ไหมโอ๊ยจุดไม่ได้ลมแรงมาก
พศ สองห้าสามแปด
ไม่น่าเลยเราเขาถึงไม่ต้องให้เราซื้อไฟแช็กเนาะ
เออ ลมแรง
ใช่
อืมเราว่านี่แหละจ้ะซื้อไฟแช็ก
วันนี้เลยเอาสองสามตัวเลยต้นนี้เนาะ
ครับ
ถ้าตัดลงเนี่ย
อุ้ยสามตัวหน้าไงก็ทางนี้ก็ตัดซื้อห้าสามแปดแล้วก็สองห้าสามสองสามห้าอย่างนี้นะตัด
สามตัว ครับ
ภาย
ตัดเล่นเอา
ออกล่าง
ภายในสี่ตัวนี้คือตัดเล่นหมดเราได้ทั้งตรง
ครับ
ได้ล่างได้บนได้ได้โต๊ดได้ตรงได้หมดเลย
ได้ตรงได้โต๊ะได้ตรงหมดเลยนะคะสี่ตัวนี้
จ้ะ
อืม
แต่ว่าเราไม่ได้ซื้อเยอะแค่นั้นเราซื้อตัวละห้าบาทสิบบาทยี่สิบ
จ้ะ
ล่าง
สามสิบมันออกล่างออกบนออกโต๊ดออกตรงได้หมดเลย
ทุกอย่างเลยเนาะพี่อยู่ในนี้หมด
อยู่
อยู่นี่หมดเลย
อยู่อยู่ในนี้ภายในสี่ตัว
ก็ ก็ตัดซื้อเอาสองห้าสามสองสามห้าเอาห้าสามแปดห้าแปดสามตัดซื้อแบบนี้เอา
ครับอืม
จ้ะ
ขอความฝันอีกรอบหนึ่งได้ไหมเพื่อว่าทำไมต้องมาตรงนี้
ก็วันนั้นเนาะที่ว่าเราฝันว่านั่งสมาธิเห็นหลวงพ่อ แล้วทีนี้ว่าไปยืนที่ตรงโอ่งน้ำแล้วทีนี้เราเสียดายเราไม่ได้ซื้อเลขสามตัวสองห้าแปดเราได้แต่ห้าแปดเสร็จแล้วก็ก็บอกหลวงพ่อว่าหลวงพ่อมาบอกลูกหลานอีกเด้อว่างี้ก่อนนอนแล้วทีนี้ก็ได้ฝัน ฝันว่านี่แหละตัวเองก็เดินมาเดินมาแล้วก็มาเจอบาทร่วงบาทนี้ ในความฝันจำได้ว่าเป็นบาทของหลวงพ่อที่เรานั่งสมาธิเห็นอย่างนี้นะคือเป็นพระธุดงค์
จ้ะ
ร่วง และทีนี้ก็มีคนยืนทั้งผู้หญิงผู้ชายเขาอยู่เต็มตรงสะพานก็เลยไปถามเขาว่า เอ้าใครเป็นอะไรแล้วพระไปไหนเขาบอกว่าหลวงพ่อถูกฆ่าตายแล้ว พวกวัยรุ่นมันฆ่าตายว่างี้เราเราเลยเลยถามเขาว่าเอาแล้วทำไมถึงถูกฆ่าตาย บอกพระน่ะ เล่นขี้เล่นเยี่ยววัยรุ่นมันไม่ชอบว่างี้ในฝัน ก็ก็มองดูแต่บาทดูแต่อะไรเขาร่วงเนี่ย ตรงนี้แหละนี่ร่วงอยู่ตรงนี้เลย แล้วทีนี้ก็
อืม
แล้วก็มีผู้หญิงเขาบอกว่าจะไปดูไหมพระตายพระถูกฆ่าตายอยู่ข้างหน้าครั้งนี้ก็บอกว่าไม่ไม่ไม่ไปดูหรอกกลัวแล้วก็ตื่นนั่นแหละจ้ะ แล้วทีนี้ก็ มาตีความฝันเนาะก็ว่าฝันเห็นหลวงพ่อที่ว่าเรานั่งสมาธิเห็นก็เลยว่า บาทร่วงก็ศูนย์สเปียนกับสามแปดจ้ะนะก็ตีแค่นั้น
อ๋อ
ค่ะ
ตีเลขไว้แค่นั้น
ที่เป็นสามแปดตัวเดียวด้วย
ตัวเดียวด้วยแล้วก็ นั่นแหละวันมาเอาเลขก็เกือบจะลืมแล้วก็มานั่งมายืนมาเดินเอ้ยขับรถมาแล้วก็คุยกันแล้วก็มาถึงก็พี่แนงก็จอดรถแบบนั้นแล้วก็ลงมา พอลงมาเจอปุ๊บเจอเลขที่เราตีเอาไว้ก็ ขนลุกแล้วก็เลยยกมือไหว้ว่าเออขอให้เป็นเลขถูกแล้วลูกจะซื้อตัวนี้แหละว่างี้ขอเลขสามตัวตรงๆก็ได้อยู่ <laughs> ไม่เยอะได้อยู่
ครับ
จ้ะทั้งตรงทั้งโต๊ดทั้งบนล่างหมดเลยเนาะ
จ้ะ ทั้ง จ้ะ ก็เลยบอกว่า ก็จะขอบอกเขาให้เขาซื้อให้ถูกอีกเด้อว่างี้
จ้ะ
ก็คือจะได้บอกต่อนะให้เขาถูกว่างี้จ้ะก็ไม่ได้อะไรเยอะ
ค่ะ จ้ะ
ครับซึ่งตรงนี้มันเป็นบ้านอะไรตรงไหนบ้างครับอยู่ตรงไหน
ตรงนี้เขาเรียกบ้านสวายสะพานบ้านสวาย
ตำบล
ตำบลไผ่บึงอำเภอไผ่บึงจังหวัดศรีสะเกษ
ไกลพอสมควรเนาะ
ไกลจ้ะ
จากจากถ้ำ
จ้ะ
มาไกล
ก็ไกลเพราะว่าบ้านอยู่ที่นี่แล้วก็มามาก็มาเดือนหนึ่งก็ประมาณสองครั้งเองผ่านตรงนี้
อ๋อ
แล้วทำไมเราต้องมาเจอตรงนี้ในความฝันนะทำไมมันชัดมากนะ จ้ะ ก็เลยนี่แหละจ้ะก็เลย
นะครับทำไมเอ๊ะต้องเอาคลิปเก่ามาลงแล้วมาถ่ายทำเก่าเพราะว่าวันนี้ อ่าพี่นางกายมาเส้นไหว้นะครับมาไหว้นะครับเอาน้ำเอาอะไรมาไหว้นะครับก็ทำคลิปให้ เอฟ ซี ได้ดูนะครับแต่ว่าจะได้ดูคลิปหน้าว่าจะแม่นหรือไม่แม่นแล้วก็ตามคลิปหน้าต่อไปนะครับเพราะว่าเห็นว่าฝันถึงปู่คำแสนด้วยนะครับงวดหน้านะครับ อ่าฝันต่องวดด้วยนะครับเดี๋ยวรอชมคลิปหน้ากันแล้วกันนะครับคลิปนี้ลำลากันไปครับขอบคุณครับอ่ะสวัสดีครับผม